สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
ในช่วง รายการแซบดึกๆนะคะ
ช่วงสุดท้ายนะครับ <laughs> เราไม่อยากจะจากท่านไปเลย เราต้องสวัสดีใหม่จะได้เข้ามาใหม่ จะได้อยู่นานๆนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสิ่งดีๆที่เราได้นำเสนอไปนะครับ ซึ่งเป็น วี ที อาร์ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของวัดหนองใหญ่ แล้วก็มีทั้งชูชกเงินชูชกทองใช่ไหมครับน้องอัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และก็ยังมีเรือสำเภาเงินสำเภาทองนะครับ ปกตินะครับ วัตถุมงคลที่เราได้เคยนำเสนอไปนะครับ เป็นบูชาองค์ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ตอนนี้
ค่ะตอนนี้ เหลือเท่าไหร่คะ
รู้ไหม สามองค์สิบชุดเท่านั้นนะครับสามองค์นี้
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะครับ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
และก็ชูชกเงินชูชกทองปกติเนี่ยจะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ตอนนี้
ตอนนี้ลดเหลือ
ไม่ลดเพิ่ม
<laughs>
<laughs> เป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่ามีครอบแก้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งโต๊ะได้เลย ตั้งหน้ารถก็ได้นะครับ ตั้งโต๊ะทำงานได้เลย
ค่ะ
เราจะมีครอบแก้วให้ด้วย
ค่ะ
แต่เรายังเอามาไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเพิ่งส่งมาเมื่อเช้านี้นะครับ ท่านอยากจะสั่งจองวัตถุมงคลทุกอย่างที่ได้นำเสนอไปนะครับ กดโทรศัพท์มาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ
ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะครับ ที่ได้บอกไปแล้วว่าจะมีหลายท่านเลย
ค่ะ
อาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับ ล็อกออยะ แล้วก็มายุราฟ้าสีทองนะครับ อาร์มแชมป์
ค่ะ
ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เพญนภามุกดามานะครับ
ค่ะ
ถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงด้วยนะครับ
ค่ะ
สุภาพสตรีอายุตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี กดโทรศัพท์โทรหาลุงใหญ่เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ใครที่อยากจะร้องเพลงประกวดร้องเพลงนะครับ
ประกวดร้องเพลง นักร้องตามฝันล่ารางวัล
ใช่แล้วนะครับ กดมาหาลุงใหญ่ได้เลยทุกเวลาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ เก้า นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องอันครับนี่เลยฝากไว้ด้วย
ค่ะ อาแสงสุรีรุ่งโรจน์
อัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ยิ่งดูยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
เป็นเพลงที่แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ ได้บันทึกแผ่นเสียงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มีทั้งบทเพลงเพราะๆสิบผลงานเพลง
ค่ะ
รอลูกหลับ แล้วก็จันฟองล่องใต้สัมมาอรหังยิ่งดูยิ่งดี
ค่ะ
และก็เพลงเก่าที่นำมาบันทึกแผ่นเสียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
จะมีบทเพลงทหารเกณฑ์ผลัดสองอสรอรักนะครับ แล้วก็บทเพลงหนาวลมที่เรนู แต่เพลงนี้เพราะมากเลย
ค่ะ
รู้สึกเท่ากัน โอ้โหเปิดไปแล้ว
รู้สึกเท่ากันนะคะ
ท่านที่ชอบแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ มีซีดีจัดจำหน่ายที่นี่ที่เดียวนะครับ กดโทรศัพท์มานะครับที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์ตอนนี้สังกัดแซบเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ เป็นศิลปินสังกัดค่ายแซบเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ท่านที่ชื่นชอบ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้ดังเพลงอะไรรู้ไหมน้องอัน
เพลงอะไรคะ
โอ้โห ไปอยู่ไหนมา
<laughs>
หิวกระเป๋าก้าวลงบันไดไง น้องใส่เสื้อลายเนี่ยเพลงนี้เพราะมากเลย
อืม โอ
ตอนนี้อัลบั้มให้ม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ กับซีดีของอาแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ สังกัดแซบเอนเตอร์เทนเมนต์ของเรา
ค่ะ
มีจัดจำหน่ายอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ กดโทรศัพท์มาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง และก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะ <laughs> ครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ใครอยากจะโทรเข้ามาตอนนี้เราเปิดสายหน้าไมค์อยู่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะครับ อ๋อไม่ได้เปิดนะครับ ใครที่โทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน้าไมค์หลังไมค์หรือว่าท่านสนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะครับน้องอัน
ค่ะ
ค่าอย่างเดียวเลยบอกหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรที่ดีๆ <laughs> น้องอันนี่ค่า
พอดีมันเริ่มมืดแล้วอา
มืดได้เหรอ ดึกแล้วอยากจะนอนง่วงนอนโอ้โห อย่าเพิ่งนอนนะครับ
<laughs> แซวๆ <chuckles> ค่ะ
ก็ วันนี้เป็นวันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
นอนหลับกันเต็มที่พรุ่งนี้ชมคอนเสิร์ต
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ แล้ว แล้วก็
ชมคอนเสิร์ตกัน
ใช่ พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะคะ
ฝากไว้ด้วย ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมาดาของเรานะครับเป็นสูตรร้อย
ค่ะปุ๋ยมาดา
สูตรสองและก็สูตรสามแล้วก็วัตถุมงคลที่เราได้นำเสนอทุกวัดเลยครับ วัดทุ่งเหียง วัดหนองใหญ่ ครูบาสมชายธนวโร แล้วก็เรือสำเภาเงินสำเภาทองนะครับ แล้วก็ซีดีของอาแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่วันจันทร์นะครับสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มเช่นเดิมนะครับสำหรับพรุ่งนี้
ค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามชมคอนเสิร์ตของเรานะครับ
ค่ะ
ผมปิ่นปักใจนะครับ
อัน อัญชนาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ